بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ บทเรียนในค่ำคืนนี้มีหัวข้อว่า อายุซัมบิอะซัมนะครับนั่นก็คือ บาปอะไรที่เลวร้ายที่สุดนะครับ มีหะดีษที่รายงานจากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าบอกว่า ฉันได้ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า อายุซัมบิอะซัมุอินดัลลอฮ์ท่านรอซูลครับ ความผิดอะไรกันที่มันเลวร้ายที่สุดที่มันใหญ่หลวงที่สุดณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายความว่าบาปชนิดไหนกันสำหรับอัลลอฮ์แล้วน่ะเป็นบาปที่เลวร้ายที่สุดนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ตอบท่านอิบนุมัสอูดบอกว่าอันตะจะอะลลิลลาฮินิดดันวะฮุวะคอละกะกะท่านรอซูลบอกว่าบาปที่เลวร้ายที่สุดนั่นก็คือการที่เจ้าเนี่ยเอาสิ่งหนึ่งมาเป็นหุ้นส่วนร่วมกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งทั้งที่อัลลอฮ์พระองค์คือผู้สร้างเจ้าขึ้นมานะครับกุนตุอินนะซาลิกะละอะซีมท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดบอกว่าพอฉันได้ยินเช่นนั้นฉันก็พูดขึ้นบอกว่าโอ้ท่านรอซูลนี่มันเลวร้ายที่สุดเหลือเกินนี่มันช่างเป็นสิ่งที่เลวร้ายยิ่งนัก และฉันก็ถามท่านรอซูลต่อบอกว่าซุมมาไอท่านรอซูลแล้วรองจากการทำชีริกต่ออัลลอฮ์แล้วเนี่ยมีอะไรอีกท่านรอซูลท่านรอซูลบอกว่าประการที่สองก็คือว่าอันตักตุละวะลาดะกะตะคาฟุอัยยะตะอะมะมะอักประการที่สองหรือรองลงมาก็คือการที่เจ้าฆ่าลูกของเจ้านะเพราะอะไรเพราะเจ้ากลัวว่าวันหนึ่งเมื่อเขาโตมาแล้วเขาจะมาแย่งอาหารมาแย่งริสกีที่เจ้ามี ท่านอับดุลลอฮ์บินมัสอูดถามต่อบอกซุมมาไอท่านรอซูลแล้วอะไรรองลงมาอีกครับท่านรอซูลบอกว่าอันตุซานียะฮะลีละตะจาริกประการที่สามก็คือการที่เจ้าไป ผิดประเวณี ไปซินากับใครภรรยาของเพื่อนบ้านของเจ้านั่นเองฉะนั้นนี่เป็นสามการงานที่เลวร้ายที่สุดที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ฉะนั้นพี่น้องมาฟังคำอธิบายกัน เชคซอลิฮ์ฟอซานฮะฟิฎะฮุลลอฮุตะอาลาท่านบอกบอกว่าในหะดีษบทนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าบาปใหญ่ที่เลวร้ายประการแรกนั่นก็คือการที่เรานั้นเอาสิ่งหนึ่งนะครับบอกว่าสิ่งนั้นมีลักษณะเหมือนกับอัลลอฮ์มีฐานะเท่าเทียมอัลลอฮ์โดยที่เราเอาสิ่งนั้นมาเป็นหุ้นส่วนร่วมกับอัลลอฮ์แปลว่าเคารพอัลลอฮ์แล้วก็เคารพสิ่งนั้นด้วยร่วมกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งทั้งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์คือผู้สร้างท่านขึ้นมา วะฮุวัลลซีอินฟะรดะบิคอลกิกในขณะที่อัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้สร้างเราขึ้นมาเพียงผู้เดียวมีใครที่ร่วมกับอัลลอฮฺในการสร้างพวกเราอีกไหมพี่น้องมีไหมครับไม่มีอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์คือผู้เดียวที่สร้างทุกสรรพสิ่งขึ้นมาฉะนั้นในเมื่ออัลลอฮฺตะอาลาสร้างสิ่งต่างๆที่เราเห็นขึ้นมาทั้งหมดด้วยเพียงพระองค์พระองค์เพียงผู้เพียงผู้เดียวนะครับฟะกัยฟะตะญะอะลุมะอะฮูชะรีกันมินัลมัคลูกีนมิสลักฉะนั้นเราจะเอาสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เป็นสิ่งถูกสร้างเหมือนกับเราเนี่ยเอาสิ่งนั้นมาเป็นหุ้นส่วนร่วมกับอัลลอฮ์ได้อย่างไรฉะนั้นเชคจึงบอกว่าฟันอิบาดะตุฮักกุลลิลคอลิกิซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะลัยซัตลิลมัคลูกฉะนั้นการเคารพอิบาดะห์การเคารพสักการะจึงเป็นสิทธิสำหรับใครพี่น้องสำหรับผู้สร้างเพียงผู้เดียวไม่ใช่เป็นสิทธิสำหรับผู้ที่ถูกสร้างเหมือนกับเราและฉะนั้นในคำที่ท่านรอซูลพูดบอกว่าวะฮุวะคอละกอกะทั้งๆที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงสร้างเจ้าขึ้นมาเนี่ยเชคบอกว่าฮาดาฟีฮิซัมมุลลิชชิรกิประโยคตรงนี้เป็นการตำหนิการทำชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากัยฟะตุซวิยัลมัคลูกบิลคอลิกเราจะเอาสิ่งที่ถูกสร้างเนี่ยมาเทียบเคียงมาเหมือนกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อย่างไรฮาดามินอะซะมิซซุลมิวัตตะนักุซิลิลลาฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งนี้จึงเป็นการอาธรรมที่เลวร้ายที่สุดเป็นการดูถูกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองวะชิรกวะฮุวะอะซะมุซซุนูบิอะลัลอิตลากวะฮุวะอักบรุลกะบาอิรฉะนั้นการทำชิริกต่ออัลลอฮ์จึงเป็นบาปที่ใหญ่หลวงที่สุดและเป็นบาปใหญ่ที่รุนแรงและเลวร้ายที่สุดนี่คือประการแรกพี่น้อง ประการที่สองเช่นบอกว่ายะลีฮิกัตลุนนัฟซิบิฆอยริลฮักประการที่สองที่รองลงมาจากการทำชิริกนั่นก็คือการฆ่าชีวิตหนึ่งชีวิตใดโดยไม่เป็นธรรมวะฮาซามินอักบัริลกะบาอิรบะอดะชิรกและการฆ่าชีวิตหนึ่งชีวิตใดโดยไม่เป็นธรรมนั้นนะครับหรือโดยไม่ถูกต้องนั้นเป็นบาปใหญ่ที่รองลงมาจากการทำชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่อัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้บอกว่าวะมัยยักตุลมุมินันมุตะอัมมิดันและผู้ใดก็ตามที่ได้สังหารที่ได้ฆ่าผู้ศรัทธาด้วยความตั้งใจฟะญะซาอุฮุญะฮันนัมคอลิดันฟีฮาบทอัลลอฮฺตะอาลาจะตอบแทนคนคนนั้นด้วยกับการที่พระองค์จะทำให้เขาถูกลงโทษอยู่ในไฟนรกญะฮันนัมอยู่ในนั้นตลอดกาลวะฆอฎิบัลลอฮุอะลัยฮิอัลลอฮฺตะอาลาจะโกรธกริ้วคนคนนั้นวะละอะนะและจะสาปแช่งเขาวะอาอัดดะละฮูอาซาบันอะซีมาและพระองค์จะเตรียมการลงโทษอันเจ็บแสบไว้สำหรับคนเหล่านั้นด้วยและอัลลอฮฺตะอาลายังกล่าวไว้อีกอายะหนึ่งบอกว่าวะลาตักตุลุนนัฟซัลลตีฮัรรมัลลอฮุอิลลาบิลฮักและพวกเจ้าอย่าได้ฆ่าชีวิตหนึ่งชีวิตใดที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงห้ามเอาไว้นอกเสียจากว่าเป็นการฆ่าโดยโดยมีสิทธิ์ที่จะฆ่าแบบไหนพี่น้องมีสิทธิ์ที่จะฆ่า เช่นใคร เช่นคนคนหนึ่ง ไปฆ่าคนคนหนึ่ง ใช่ไหมครับแล้วศาลตัดสินว่าคนคนนี้จะต้องถูกลงโทษโดยการกิซอสแปลว่าโดยการประหารใช่ไหมครับฉะนั้นการตัดสินให้สังหารคนคนหนึ่งหรือการประหารคนคนหนึ่งนั่นเป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมที่ศาสนาได้อนุญาตเอาไว้ส่วนอื่นๆที่ศาสนาไม่อนุญาตมีหลายต่อหลายอย่างนั่นเป็นการกระทำที่ต้องห้ามฉะนั้นในหะดีษบทนี้เชคจึงบอกว่าฟะกัตลุนนุฟูสบิฆอยริฮักกินมินอะอฎอมิลกะบาอิริบะอดะชิรกฉะนั้นการฆ่าชีวิตหนึ่งชีวิตใดที่บริสุทธิ์ที่ศาสนาห้ามไม่ให้ฆ่านั่นเป็นการกระทำเป็นบาปใหญ่ที่เลวร้ายรองลงมาจากการทำชิริกนั่นเองวะกัตลุลกอรีบิอะอฎอมุอันวาอิลกัตแต่ถ้าหากว่าเป็นการฆ่าคนที่ใกล้ชิดกับ กับเราล่ะนั่นเป็นบาปเป็นการฆ่าที่เลวร้ายยิ่งกว่าการฆ่าคนทั่วๆไปซะอีกฟะอิซา กะตะละกอรีบะฮูฟะฮาซาฟีฮิจรีมาตานฉะนั้นหากว่าคนคนหนึ่งฆ่าญาติใกล้ชิดของเขาคนคนนั้นได้กระทำความผิดถึงสองกระทงด้วยกันอันจรีมะตุลอูลากัตลุนนัฟซิบิฆอยริฮักกินกระทงแรกคือความผิดที่การที่เขาฆ่าชีวิตหนึ่งชีวิตใดโดยไม่ถูกต้องไม่เป็นธรรมประการที่สองกอตีอะตุรเราะฮิมวัลอิซาอะตุอิลัลกอรีบวัลอิซาอะติอิลัลกอรีบประการที่สองนั่นคือการตัดสัมพันธ์เครือญาติใช่ไหมครับและเป็นการทำร้ายต่อเพื่อนต่อญาติใกล้ชิดของเราฉะนั้นฟะอิซากอตะละอาบาฮุเอากอตะละบนะฮูเอากอตะละอะคาฮุเอากอรีบะเชคบอกว่าแต่ถ้าหากว่าคนคนหนึ่งฆ่าพ่อของเขาฆ่าลูกของเขาหรือฆ่าพี่ของเขาหรือญาติใกล้ชิดของเขาฟะฮาซาอะอฎอมุอันวาอิลกัตการฆ่าในลักษณะเช่นนี้เป็นการฆ่าชนิดที่เลวร้ายที่สุดวะอิลลาฟะกัตลุนนัฟซิบิฆอยริฮักกินกุลลุฮุฮารอมวะกะบีเราะแต่ในเวลาเดียวกันนั้นการฆ่าทั่วๆไป นั่นก็เป็นเป็นความผิดที่เลวร้ายแล้วนะครับเป็นสิ่งที่ต้องห้ามและเป็นบาปใหญ่แล้ววะลากินกัตลุนวะลากินกัตลัลกอรีบิอะชัดแต่ถ้าหากเป็นการฆ่าญาติใกล้ชิดนั่นเป็นความผิดที่เลวร้ายยิ่งกว่าลาซียามาอินซอฮิบะฮูซูอุอติกาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากว่าเวลาที่สังหารคนไปแล้วมีความเชื่อที่ผิดผิดตามที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้นั่นก็คือเขากลัวว่าเมื่อเขาลูกมีลูกแล้วเมื่อลูกโตขึ้นมาแล้วจะมาแย่งอาหารจะมาแย่งริสกีในสิ่งที่เขามีเชคบอกว่าซูอติกาดุซูอติกาดิบิลลาฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่เป็นการคิดร้ายนี่เป็นความเชื่อที่ผิดผิดที่มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากะมากานูฟิลญาฮิลียะติยักตุลูนเอาลาดะฮุมคัชยะตัลฟักริเหมือนกับคนในยุคสมัยญาฮิลียะห์ที่พวกเขาฆ่าลูกของพวกเขาเพียงเพราะอะไรพี่น้องกลัวความยากจนนั่นเองและประการที่สามนั่นก็คืออันตุซานียะฮะลีละตะญาริกเช่นบอกว่าการทำซีนาหรือการผิดประเวณีนั้นเป็นสิ่งที่ต้องห้ามกาลตะอาลาเพราะอัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่าวะลาตักตุลูวะลาตักรบุซซินาและพวกเจ้าทั้งหลายอย่าได้เข้าใกล้การทำซินาอัลลอฮฺไม่ได้บอกว่าวะลาตัซนู อย่าทำแต่อัลลอฮ์บอกว่าอย่าเข้าใกล้การทำซินาอินนะฮูกานะฟาฮิชะตะวะซาอะซะบีลาเพราะซินานั้นเป็นสิ่งที่น่าเกลียดและเป็นการกระทำที่เลวทรามยิ่งนักฉะนั้นเชคบอกว่าฟัซซินาฮารามุนมุตละกาการทำซินานั้นมันเป็นสิ่งที่ต้องห้ามโดยสิ้นเชิงวะลากินนัซซินาบิซาวญะตินจารอาชัดแต่ถ้าหากว่าเป็นการทำซินากับภรรยาของเพื่อนบ้านนั่นเป็นสิ่งที่เลวร้ายและรุนแรงและอันตรายยิ่งลิอันนันจาระอิตามานักวะจาวะรักนั่นก็เพราะว่าเพื่อนบ้านของเรานั้นเขาไว้ใจเราเขาเชื่อใจเราเขาอยู่ข้างบ้านของเราฟะอิซาคุนตะฮูฟีอะฮลิฮิฟะฮาซาอะอซะมุอันวาอิลขิยานะแต่ถ้าหากว่าเราไป ทรยศต่อเพื่อนบ้านของเราไปทรยศกับเขากับภรรยาของเขานั่นเป็นการทรยศที่รุนแรงและเลวร้ายยิ่งนักวะลัยอียาซุบิลลาห์ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปกป้องและคุ้มครองพวกเราให้พ้นจากความเลวร้ายทั้งสามประการฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับนี่ก็เป็นการงานสามอย่างที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนพวกเราและได้บอกให้พวกเรารู้ถึงความเลวร้ายเพราะไม่มีบาปอะไรพี่น้องที่มันจะเลวร้ายยิ่งไปกว่าสามอย่างที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ในหะดีษข้างต้นศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม